สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องตำรวจหัวใจประชาชน เป็นการร่วมมือกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจและคนในชุมชนทุกคน ในการกำหนดปัญหาและดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ได้กำหนดเอาไว้ของชุมชน เพื่อที่จะลดเหตุร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคน เช่น อาชญากรรม หรือ จะเป็นเหตุร้ายที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ภัยพิบัติต่างๆ สัตว์ดุร้ายต่างๆ เช่น งู เป็นต้น และยังต้องอุทิศทั้งกายและใจให้กับงานในภาระหน้าที่เพื่อความสงบสุขของสังคมบ้านเมือง ซึ่งหัวใจสำคัญและพื้นฐานความสำเร็จของงานตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนั้นคือ หนึ่ง การเป็นพันธมิตรและการมีส่วนร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่ ตำรวจกับชุมชน สอง การศึกษาปัญหาของชุมชนร่วมกัน วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา และดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม สาม การเปลี่ยนแปลงหน่วยงาน ให้เหมาะสมกับการทำงานของตำรวจ เพราะฉะนั้น ตำรวจไม่ได้มีหน้าที่แค่ไล่จับผู้ร้ายแต่อย่างเดียว แต่ยังมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน ตามคลิปวิดีโอ ที่กระผม จะเปิดดังต่อไปนี้ครับ
เห็นบ่ค่ะ
คือบ่เห็น มันอยู่นี่หรอวะ
มันไปแล้ว
อยู่ เมื่อไงมันจะออกมากับเคาะๆเพิ่นใหม่ด้วยล่ะค่ะ
อ๋อ
ลองเอาเคลียร์เคลียร์กระเป๋าออกมาค่ะกระเป๋ามีหลอก
ตีฝุ่นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีฝุ่นมา ว่าหันเราอยู่ระหว่างกองกับกระเป๋าแล้วเราก็เลื่อยไปทางกำแพงอะค่ะ
ตัวใหญ่บ่ คือเสือตัวน้อยๆครับเนาะ
โตซ้ำนิ้วโป้ยอะค่ะ
อ๋อ มันเขาในกล่องเหรอ
โอ้แม่ไม่เห็น
คือจังบ่ทันไปไสได้ละค่ะลูกก็อยู่นั่งเฝ้ามันอยู่นี่ล่ะ เสียงมันเลื่อยอยู่แถวถุงกับ อันนี้นะคะ มันหนีไปทางไหน
โอ้แสงอาทิตย์ น้อยน้อยมีถุงอัน
มึงบอกกระแรงบอก
เออถุงกระแดงมาใส่มันถ้ามันพลอยพลอย หรือถุงที่อันนี้เนี่ย
มีพิษบ่ค่ะ
บ่บ่มี แต่มันมันแค่ให้บวมให้เปื่อยซื่อ
มันกัดหมากัดนะกัดระบุ
น้องไม่ต้องหรอก
ปาโท
เดี๋ยวนะ โอ้แสงอาทิตย์ มันกินกบกินเขียด
เป็นไงบ้างชาลี
อืมไม่รู้สิ
ไปทางกัน
เออพยายามนึกแล้วแต่ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวตั้งหัวมันอยู่บนไหน
หัวอยู่ตรงตรงปลายใหม่พอดี
ฉันเล่าให้ฟังไหม
หัวมันหัวมัน
นี่ออกว่าอะไรเนี่ยหัวมัน
เอาสิ
หัวมันหัวมัน
เธอช่วยพี่ชายฉัน
เอาเอาทับหัวมันนะ
นั่นแหละที่เธอทำ
เอาใหม่กันวะ
เธอไม่กลัวฉันเหรอ
ไม่
เล็กขีบอันนี้เล็กขีบใหญ่ๆเฮาก็มีอยู่อะเล็กยาวๆอะ
เราเป็นเพื่อนกันอีกได้ไหม
มัน
ได้คีบได้อยู่บ่
มันเหมือน
มันเหมือน
ตกเหลือง กดหัวอีกไหม
เอาอันนั้นนี่นี่ไอ้ยังก่อนนี่ ไอ้นี่ทับเปอร์เวไอ้ไอ้เนี่ยค่ะขวดนี่ได้บ่
เดี๋ยวนะ
ถ้าบ้าเราจะบ้าด้วยกัน
มันเหลือง
หนูซอยหยังบ่ได้เลยค่ะหนูย้านแรง
คุยกับเธอได้
อ่ะยานได้บ่
เขาเรียนที่เดียวกับฉัน
อีก
เขารู้เยอะเราเก่งทางวิชาการด้วยนะ
อีกเดี๋ยว
นายก็น่ารักแต่ว่าผมมือข้างเดียวมันไม่ดังเหรอชาลี
เดี๋ยวเอาออกไป
มันคือหมื่นนี่
ฉันรู้ทำใจลำบาก
มันเหมือนเนี่ย
ดีใจที่เธอมีความสุข
โอเค
เหมือนจะขามัน
แม่นอยู่ค่ะอย่าขาล่อค่ะ
จะไปตามภาษามัน มันจะไปตามภาษามัน
เค้กเค้ก เดี๋ยวแซมลงมาแล้ว
อืม
โอเค
มันเกี่ยวเอาสายไฟ
เดี๋ยวฉันไปเร่งเองไม่ต้องห่วงหรอก
รีบเลย ฉันรออยู่
อืมถือกล่อง
นี่นายอยากจะ เห็นด้วยไหม เอาสิไปสิ
ไม่ต้องเลยกลัวตัวเบ้อเร่อเลย ดีนะน้องส่งเสียงบอกแม่
บอกตรงๆนะฉันไม่สบายใจมากเลยไว้ใจฉันมาก พรุ่งนี้ฉันจะพาไปร้องคาราโอเกะนะไปเที่ยวผับมีร้านที่ไม่ตรวจบัตรด้วย
เอา ทุกสนเนาะ
ไปสำรวจเชอรี่พาร์คด้วยกัน นายต้องเจอร่มมะลุลีสักครั้งในชีวิตอะ
ถึงลายน้ำคน
โอ้พระเจ้าชีวิตของฉันจะสุดเหวี่ยงเสียที ไอ้เวรอะไร ที่ของนาย
ครับ ตามคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ตำรวจนั้น ไม่ได้มีหน้าที่แค่จับผู้ร้ายนะครับ แต่ยังต้องช่วยเหลือประชาชนอีกด้วย ดังการปฏิบัติของสามชอนะครับ ก็คือ ชอบเชื่อช่วยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะต้องทำให้ประชาชนไว้ใจ และ ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถเป็นที่พึ่งพาให้กับประชาชนได้ และพร้อมให้การช่วยเหลืออยู่เสมอ กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจรับทรัพย์ชุมพาลี สังกัดหมู่ หนึ่ง หมวด สาม กองร้อยที่ สาม กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ